โอ้โหนี่คือวัดราชบูรณะแล้วก็มีวิหารหลวง อันนี้เป็นบริเวณวิหารหลวงสวยงามมาก ดูบรรยากาศ โอ้โห โอโถงมากเลย เข้ามาขนาดไม่มีหลังคา หุ้มข้างบนแต่นี่เป็น น่าจะเป็นตอหม้อเก่า วัดราชบูรณะตรงกลางก็ต้องมีพระประธาน และด้านหลังก็เป็นพระสถูปเจดีย์ หลายปีมาแล้ว ช่วงโควิดก็ไม่ได้มา แล้วมีด้านหลังอีก เจดีย์หลายอันก็เอียงกระเทเล่แล้ว องค์นี้ยังสมบูรณ์ดีมากเลยอ่ะ อ้าว โอ้โหนี่แค่เดินวนรอบพระสถูป วัดราชบูรณะก็สุดยอดแล้ว อันนี้เหมือนกับไปถึง วิหาร ของเขมรเนี่ยนะนะนครวัดนครธม โอ้โหนี่ใหญ่โตมโหฬารมากเลย ในขณะที่เมื่อกี้ข้างๆวัดมหาธาตุเนี่ยทลายมาหมดละ แต่วัดราชบูรณะยังสมบูรณ์ดีอยู่ เดินวนรอบได้เลยสวยงามมาก บรรยากาศ เช้าเช้า อากาศไม่ร้อน มีโอกาสมาต้องมาเช้าเช้านะครับมาตอน เนี้ยยังไม่แปดโมงเลย เราเป็นเจ้าแรกๆที่เข้ามากราบคารวะวิญญาณบรรพบุรุษ บรรพชนที่ เสียสละรักษาบ้านเมืองไว้ และรูปทรงแกะสลักเลยก็ยัง สุดยอด อันนี้เรายืนอยู่บน ยอดเจดีย์ของวัดราชบูรณะเดินไปขาสั่นไปเพราะว่าสูงมาก เรายืนอยู่ในจุดที่สูงกว่าข้างล่าง แต่ไม่มีป้ายห้ามขึ้น มันก็เลยขอชวนไว้นะครับว่า มาวัดมหาธาตุแล้วเดินมาอีกนิดเดียว มีเจดีย์ที่สมบูรณ์มากคือเจดีย์วัดราชบูรณะ และอยู่ในจุดที่สูงมากซึ่งเขาก็ไม่ได้ห้ามและข้างบนเนี่ยก็มีบันไดที่จะขึ้นไปอีกแต่ว่า แน่ใจว่าสักยี่สิบปีที่แล้วเราเคยขึ้นมาแล้วตอนนี้ไม่กล้าขึ้นแล้วมันสูงมากเลย เดี๋ยวจะให้ดู แล้วเนี่ยแล้วรูปแกะสลักนี่ก็สวยงามมาก เวลาลงไปนี่ก็โอ้ยสูงเหมือนกับสมัยที่เราไปประเทศเขมรไปนครวัดนครธม 你看还可以上去的。เนี่ยเรามากับพระจีนอ่ะโหท่านก็ตื่นเต้น ตอนนี้สูงมาก อันนั้นก็ขึ้นไปแล้วด้วย วันนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นจุดไฮไลท์เลยนะที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่า อนุญาตให้คนขึ้นมาได้